สวัสดีครับ พบกับน้องโจ้อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีๆนะฮะเป็นวัน ทำงานวันสุดท้ายของปีเลยนะครับผมวันนี้วันที่ 30 นะฮะเป็นฤกษ์งามยามดีของลูกค้านะฮะวันนี้ก็จะมารับรถของตัว MG ZS นะฮะตัวนี้เป็นตัว D บวกนะตัวนี้นะครับของคุณส้มนะฮะคุณส้มคุณเดียวนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวพามาชมนะ ตัวนี้นะครับบอกเลยว่า หล่อมากๆนะฮะตัวนี้ รถยังแต่งไม่เสร็จนะครับทุกคนนะเพราะว่าใบ PO เพิ่งออกมา เมื่อวานนะครับแต่งส่ง PDI เมื่อวานนะครับนะฮะแล้วก็วันนี้รับรถนะฮะ สังเกตว่าฟิล์ม <laughs> เรายังไม่ติดเลยนะครับเพราะว่าร้านซัพพลายเออร์ของเราที่เป็นร้านฟิล์มเนี่ยคือปิดไปแล้วนะครับติดไม่ทันนะครับผมนะวันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีของคุณส้มนะฮะก็ มารับรถไปก่อนแล้วก็พอหลังปีใหม่ก็ค่อยมาติดฟิล์มกันนะครับนะพามาชมก่อนนะตัวนี้เป็นตัว ZS ตัว D บวกนะครับผมนี่หล่อๆเลยนะครับบอกก่อนว่า MG นะครับของเราใช้เงินออกรถไม่เยอะนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ดาว 0 บาทนะครับผมนะฮะก็คุณลูกค้าสนใจรถรุ่นไหนก็แจ้งได้เลยนะครับนะฮะเรามีแคมเปญเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวพามาดูรอบคันนิดนึงนะตัวนี้สวยมากเลยนะครับ MG ZS ตัว D บวกนะครับผมนะฮะตัวนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 739,000 นะครับผมนะฮะตัวนี้รถจะไม่ได้แต่งนะครับจะเป็นรถแบบเดิมๆนะครับทุกคนนะครับนี่นะฮะ ขนาดเดิมๆทีนี้ก็ยังหล่อแล้วนะฮะ เน้นเอาไปใช้งานใช้เงินออกรถน้อยๆนะครับผม นะครับนี่นะฮะสวยๆเลยนะรุ่นนี้มี iSmart นะครับทุกคนนะตัวนี้สามารถเช็ครถได้เรียลไทม์เลยนะครับนะฮะ ได้เลยครับผมนี่พาชมรอบคัน หล่อๆนี่ สวยมากนะครับผมเดี๋ยวดูภายในนิดนึงนะ ภายในตัวนี้เป็นเบาะ หนังนะครับสี two-tone นะฮะนี่ดูภายในนิดนึงนี่ จอนะฮะ ภายในประมาณนี้เลยนะครับผม สวยๆ ตัวนี้มีปุ่ม Push Start นะครับพร้อมเป็นตัว Multi Function นะพวงมาลัยของเราเป็นแบบไฟฟ้านะฮะเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดพร้อมเบรกมือไฟฟ้าและ auto brake hold เหมือนเดิมนะฮะนี่ หล่อๆเลยนะครับตัว D บวกตัวนี้จะไม่มี หลังคาซันรูฟนะฮะทุกคนนะตัวนี้นะครับ ภายในในห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะนั่งสบายนะครับผมนี่ ดีไซน์แบบสปอร์ตเลยนะครับผม ภายในสวยๆเลย นี่ดูด้านหลังนิดนึงนะกว้างมากนะตัวนี้นะครับ นี่ นั่งสบายนะครับ เบาะตัวนี้สามารถพับได้นะครับกรณีเรา ของนะตัวนี้ พับได้แบบนี้เลย นี่60-40นะทุกคนนะครับเบาะ พับได้ 60-40 ข้างหลัง จุของได้ค่อนข้างเยอะเลยมีที่กั้นสัมภาระให้ด้วยนะทุกคนนะนี่ประมาณนี้ มาดูด้านหลังนิดนึงครับนี่ด้านหลังนี่ด้านหลังของเราจุของได้ค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้มีที่กั้นสัมภาระให้นะครับนะถ้าไม่ใช้เราก็สามารถถอดออกได้นะครับนี่แล้วก็มีตัวเนี่ยตะข่ายกั้นให้นะครับประมาณนี้ ครับผม โอเค ตัว D บวกจะ ยังเป็น ตัวเปิดแบบแมนนวลอยู่นะครับจะไม่ใช่ไฟฟ้านะครับทุกคนนะประมาณนี้นะ นี่ หล่อมาก นะ สวยงาม ครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับคุณลูกค้าที่อยากได้รถไว้ใช้งานนะครับแคมเปญสุดพิเศษเลยนะครับดาว 0 บาทนะครับเราดาว0 บาทได้ทุกรุ่นเลยนะครับสนใจยังไงก็ทักทาย นะครับว่าเอ๊ะที่ทำอาชีพนี้ สามารถใช้เงินออกรถ0 บาทได้ไหมหรือต้องใช้เงินเท่าไหร่ก็แจ้งมาได้เลยนะครับผม